สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวรศักดิ์แก้วก่องนะครับ เป็นอาจารย์ประจำภาควิชาชีวเคมี คณะวิทยาศาสตร์การแพทย์ มหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับ อีกหนึ่งงานวิจัยแล้วก็บริการวิชาการที่ทางกลุ่มวิจัยเราให้ความสนใจ ก็คือโรคมะเร็งเม็ดสีเมลาโนมานะครับ มันเป็นเม็ดสีที่ผิวหนังครับ แล้วก็มีการเจริญพัฒนาที่ผิดปกติจนเป็นมะเร็งเมลาโนมาขึ้นมา เราเนี่ยอยากจะใช้องค์ความรู้ทางด้านชีวเคมี แล้วก็ชีววิทยาโมเลกุลนะครับในการแก้ปัญหาโรคมะเร็งตรงนี้ครับ โดยอาจจะเป็นการหาสารยับยั้งหรือว่าศึกษากลไกที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาของมะเร็งนะครับ เมื่อเรารู้เราก็สามารถที่จะควบคุมหรือว่าป้องกันรักษามะเร็งชนิดนี้ได้ครับ ถึงแม้มันจะเป็นโรคมะเร็งชนิดที่อาจจะไม่ได้มีการศึกษาอย่างแพร่หลายมากนะครับ แต่ว่าปัจจัยสาเหตุมันอยู่ใกล้ตัวเรามากนั่นคือแสงแดดแล้วก็รังสี ยู วี นั่นเอง วันนี้ผมก็เลยอยากจะนำเสนอกลุ่มวิจัยของเราครับที่ทำงานด้านนี้อยู่ ก็ขอเชิญพบกับพวกเขาได้เลยครับ
สวัสดีครับ ผมนายเจษฎากรศิริวัฒน์ครับ หรือว่าทอดครับ
ดิฉันนางสาวพัชรีกลมเกลี้ยงหรือว่าอี้ค่ะ
ดิฉันนางสาวณัฐสุภา วิริยกุลสิทธิ์หรือนัทค่ะ นิสิตคณะวิทยาศาสตร์การแพทย์ สาขาวิทยาศาสตร์การแพทย์และสาขาชีวเคมี วันนี้พวกเรารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ วันหยุดที่ผ่านมาพี่ทอทำอะไรมาล่ะคะ
อืมวันหยุดที่ผ่านมาเนี่ยพี่หาข้อมูลเกี่ยวกับแสงแดดหรือรังสี ยู วี เนี่ยจะส่งผลกระทบต่อการพัฒนาเป็นโรคมะเร็งผิวหนังอยู่ครับ
แล้วมีมะเร็งผิวหนังชนิดไหนน่าสนใจบ้างคะพี่ทอส
เท่าที่หามาเนี่ยมีอยู่ชนิดนึงครับก็คือโรคมะเร็งผิวหนังเมลาโนมาครับแล้วน้องอี้น้องนัทเนี่ยเคยรู้จักหรือได้ยินเกี่ยวกับโรคมะเร็งผิวหนังเมลาโนมามาบ้างหรือเปล่าครับ
เคยได้ยินค่ะพี่ทอสเมลาโนมานะคะเป็นมะเร็งผิวหนังชนิดหนึ่งที่มีการเกิดน้อยค่ะแต่ว่ามีความรุนแรงที่สูงเริ่มแรกอาจจะเกิดจากการเป็นจุดบนผิวหนังแล้วก็กลายเป็นไฝที่มีลักษณะผิดปกติแล้วก็มีการเจริญเติบโตของขนาดที่ใหญ่ขึ้นค่ะซึ่งหากเรารักษาในระยะแรกนะคะก็จะสามารถรักษาให้หายขาดได้แต่หากเรามีการรักษาที่ล่าช้าจะทำให้มะเร็งสามารถลุกลามไปยังอวัยวะต่างๆของร่างกายและยากต่อการรักษาได้ค่ะ
อืมใช่แล้วครับน้องอี้นอกจากนี้เนี่ยโรคมะเร็งผิวหนังเมลาโนมาเนี่ยยังสามารถแบ่งตามลักษณะของมะเร็งเนี่ยได้อีกห้าชนิดดังนี้นะครับก็คือชนิดที่หนึ่งเนี่ยคือชนิดแผลตื้นหรือว่า superficial spreading ครับโดยชนิดนี้เนี่ยจะเป็นชนิดที่พบได้มากที่สุดครับ โดยลักษณะที่พบเนี่ยก็จะมีลักษณะ เอ่อเป็นไฝคล้ายกระนะครับโดยจะพบในคนที่มีผิวขาวหรือว่าผิวตกกระค่อนข้างมากนอกจากนี้เนี่ยมะเร็งชนิดนี้ยังมีการแพร่กระจายลงในชั้นผิวหนังที่อยู่ชั้นนอกสุดจึงมักไม่มีอันตรายต่อร่างกายมากครับ ส่วนชนิดที่สองเนี่ยคือชนิดตุ่มนูนหรือที่เรียกว่าโนดูล่าครับชนิดนี้เนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นก้อนสีดำหรือว่าสีน้ำตาลครับโดยมะเร็งชนิดนี้เนี่ยก็จะเกิดขึ้นบริเวณศีรษะคอหน้าอกหรือว่าแผ่นหลังครับนอกจากนี้เนี่ยมะเร็งชนิดนี้ยังมีความสามารถในการแพร่กระจายที่ค่อนข้างสูงครับและสามารถแพร่กระจายลงไปในชั้นลึกๆของผิวหนังได้จึงจำเป็นต้องรีบทำการรักษาเพื่อป้องกันการแพร่กระจายครับ ชนิดที่สามครับเรียกว่า lentigo maligna ครับโดยมะเร็งชนิดนี้เนี่ยจะถูกพบได้มากที่สุดในผู้สูงอายุ นอกจากนี้เนี่ยยังพบในผู้ที่มีกิจกรรมหรือว่าทำงานเกี่ยวข้องกับการออกแสงแดดอยู่บ่อยๆ โดยลักษณะที่เป็นเนี่ยก็จะมีกระขึ้นบริเวณใบหน้า หลังจากนั้นเนี่ยกระเหล่านั้นก็จะมีการขยายขนาดขึ้นไปเรื่อยๆ และมีสีที่ผิดปกติตามไป หลังจากนั้นก็จะมีการแพร่กระจายลงในชั้นผิวหนังชั้นที่อยู่ลึกๆครับ แล้วก็จะมีการฟอร์มตัวเป็นก้อนเนื้อตุ่มนูนขึ้นมานั่นเองครับ ชนิดที่สี่ครับเรียกว่าชนิดที่เกิดขึ้นบริเวณมือหรือเท้าครับโดยมะเร็งชนิดนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นได้ค่อนข้างน้อยครับแต่จะสังเกตเห็นได้ชัดบริเวณฝ่ามือฝ่าเท้าของร่างกายนั่นเองและชนิดสุดท้ายครับคือชนิดที่ห้าชนิดนี้ครับจะเรียกว่าชนิดไม่สร้างเม็ดสีหรือว่า amelanotic ครับโดยมะเร็งชนิดนี้ก็จะพบได้น้อยเช่นกันแต่จะมีลักษณะที่สังเกตเห็นได้ชัดคือ บริเวณที่เป็นมะเร็งครับจะไม่ได้มีลักษณะเป็นก้อนตุ่มนูนสีน้ำตาลหรือว่าสีดำแต่ว่าจะเป็นลักษณะของสีแดงหรือสีชมพูแทนและสามารถเกิดได้ขึ้นทั่วร่างกายครับ
นอกจากมะเร็งผิวหนังเมลาโนมาจะสามารถพบได้บนผิวหนังทั่วร่างกายแล้ว พี่ทอทราบไหมคะ ว่ามะเร็งผิวหนังชนิดนี้ยังสามารถพบได้บ่อยบริเวณลำคอ ใบหน้า แขน ขา และแผ่นหลัง ซึ่งเป็นบริเวณที่โดนแดดได้บ่อยค่ะ โดยระยะแรกอาจเป็นไฝที่มีลักษณะที่ดูปกติ ผู้ป่วยอาจคิดว่าเป็นไฝธรรมดา แต่ไฝที่เกิดจากมะเร็งเมลาโนมาจะมีลักษณะผิดปกติ คือมีรูปร่างที่ผิดปกติ หรือว่ามีหลายลักษณะในไฝเม็ดเดียวกัน ซึ่งหากมีไฝที่ผิดปกติควรรีบไปพบแพทย์ค่ะ เพื่อให้แพทย์ตรวจรักษาอย่างละเอียด มิฉะนั้นหากมะเร็งแพร่กระจายไปแล้วจะทำให้ยากต่อการรักษาค่ะ
อืมฟังดูแล้วเหมือนเป็นเรื่องที่ไกลตัวนะครับเนี่ยแต่ถ้าหากปล่อยไว้ก็จะมีการแพร่กระจายแล้วก็มีความรุนแรงต่อร่างกายตามมาได้สินะครับแล้วอย่างนี้เนี่ยน้องอี้พอจะทราบไหมครับว่าสาเหตุของการเกิดโรคมะเร็งผิวหนังเมลาโนมาเนี่ยเกิดขึ้นจากอะไร
ทราบค่ะพี่ทอสเอ่อปัจจัยหลักที่จะกระตุ้นการเกิดมะเร็งเมลาโนมานะคะก็คือรังสีอัลตราไวโอเลตหรือว่ารังสี ยู วี ค่ะ
อืม
โดยรังสี ยู วี จะเข้าไปทำลายเซลล์ผิวหนังค่ะและยีนที่ทำหน้าที่ควบคุมการเจริญเติบโตและก็การแบ่งตัวในเซลล์ผิวหนังจะทำงานผิดปกติ ทำให้เซลล์ผิวหนังเกิดความเสียหายและเซลล์ที่เสียหายก็จะกลายเป็นเซลล์มะเร็งในที่สุดค่ะ
อืม
และก็มีปัจจัยเสี่ยงอีกหลายอย่างนะคะที่จะทำให้เกิดมะเร็งเมลาโนมา อาทิเช่น สีผิวขาวซีดหรือว่าเป็นกระ แล้วก็มีอายุที่มากขึ้น มีบุคคลในครอบครัวเป็นมะเร็งเมลาโนมามาก่อนค่ะ แล้วก็อาจจะเคยได้รับการรักษาจากรังสีบำบัดมาก่อนค่ะพี่ทอส
อืมแล้วอย่างนี้เนี่ยเราพอจะมีวิธีในการตรวจวินิจฉัยโรคมะเร็งผิวหนังเมลาโนมาไหมครับเนี่ย
ในเบื้องต้นนะคะ หากพบไฝที่มีลักษณะผิดปกติ ผู้ป่วยต้องเข้าพบแพทย์เพื่อรับการตรวจอย่างละเอียดค่ะ โดยแพทย์จะตรวจร่างกายและวินิจฉัย หากผู้ป่วยเข้าข่ายการเป็นมะเร็งเมลาโนมาเนี่ย แพทย์ก็อาจจะส่งเพื่อตรวจคัดกรองมะเร็งเมลาโนมาโดยการส่งชิ้นเนื้อตรวจทางห้องปฏิบัติการค่ะ โดยวิธีเก็บชิ้นเนื้อนะคะมีหลายวิธี เช่น การตัดชิ้นเนื้อเป็นรูปวงกลม โดยแพทย์จะใช้เครื่องมือใบมีดที่มีลักษณะกลมเนี่ยตัดไฝที่มีลักษณะที่ผิดปกติออกไปตรวจเป็นรูปทรงกลมค่ะ
อืม
หรือการตัดชิ้นเนื้อบางส่วนไปตรวจ โดยแพทย์จะตัดชิ้นเนื้อเฉพาะบางส่วนเฉพาะส่วนที่มีความผิดปกติมากที่สุดไปส่งตรวจทางห้องปฏิบัติการ และวิธีสุดท้ายนะคะ คือการตัดชิ้นเนื้อที่ผิดปกติทั้งหมดไปตรวจค่ะ
อื
โดยการตัดแต่ละแบบเนี่ยอาจจะต้องพิจารณารวมกับลักษณะรอยแผลหรือลักษณะไฝที่เกิดขึ้นค่ะ
ม
หากมีขนาดเล็กอาจจะสามารถตัดได้ทั้งหมดค่ะ แต่หากมีขนาดใหญ่อาจจะเป็นต้องตัดแค่บางส่วนไปตรวจ ซึ่งหากผลตรวจออกมาว่าผู้ป่วยเป็นมะเร็งเมลาโนมาเนี่ย แพทย์ก็จะตัดต่อมน้ำเหลืองบางส่วนไปตรวจว่ามีการแพร่กระจายหรือไม่เพื่อวางแผนการรักษาค่ะ
อืม อย่างนี้นี่เองนะครับแล้วน้องนัทน้องอี้ทราบไหมครับว่าเมื่อแพทย์เนี่ยตรวจคนไข้แล้วพบว่าคนไข้เนี่ยเป็นโรคมะเร็งผิวหนังชนิดเมลาโนมาเนี่ยแพทย์ก็จะมีวิธีการตรวจรักษาโดยอาศัยจากข้อมูลของระยะและขนาดของก้อนเนื้อมะเร็งโดยวิธีหลักๆที่แพทย์จะทำการรักษาโรคมะเร็งผิวหนังเมลาโนมาเนี่ยก็จะมีอยู่หกวิธีด้วยกันนะครับหลักๆโดยวิธีที่หนึ่งเนี่ยจะเรียกว่าวิธีการผ่าตัดวิธีการนี้ก็จะมีการผ่าตัดของก้อนเนื้อมะเร็งอ่ะออกไปและเอาเนื้อเยื่อหรือว่าผิวหนังปกติเนี่ยไปมาปิดบังคุมในส่วนนั้นแทนนะครับ โดยวิธีนี้จะสามารถเอาก้อนเนื้อมะเร็งเนี่ยออกไปได้ทั้งหมด แต่อย่างไรก็ตามวิธีนี้จะต้องติดตามผลหลังจากรักษาอย่างน้อย ห้า ปี เพื่อป้องกันการเกิดมาเป็นโรคมะเร็งซ้ำครับ วิธีที่สองเนี่ยเรียกว่าการผ่าตัดต่อมน้ำเหลืองนะครับ วิธีนี้เนี่ยจะใช้การผ่าตัดต่อมน้ำเหลืองเพื่อตรวจว่ามีการแพร่กระจายของก้อนเนื้อมะเร็งหรือเปล่า หากพบว่ามีการแพร่กระจายของก้อนเนื้อมะเร็งเนี่ยก็จะทำการผ่าตัดต่อมน้ำเหลืองบริเวณนั้นออกทั้งหมดครับ วิธีที่สามเนี่ยคือวิธีรังสีบำบัดครับ วิธีนี้เนี่ยก็จะใช้ในกรณีที่มีการแพร่กระจายของก้อนเนื้อมะเร็งไปแล้วนะครับ โดยรังสีที่ใช้ในการรักษาเนี่ยก็จะเป็นรังสีที่มีความเข้มข้นสูงครับ อย่างเช่นรังสีอันรังสีเอ็กซเรย์เป็นต้นครับวิธีที่สี่ครับก็คือวิธีเคมีบำบัด วิธีนี้เนี่ยจะใช้ยานะครับเพื่อยับยั้งและกำจัดเซลล์มะเร็งเนี่ยออกจากร่างกาย แต่วิธีนี้เนี่ยก็จะมีข้อเสียบางอย่างหรือผลข้างเคียงบางอย่างเกิดขึ้นกับร่างกายครับ เช่นอาจจะมีการต้านทานต่อการรักษาแบบนี้ทำให้การรักษาอาจจะไม่ค่อยได้ผลมากนะครับ วิธีต่อมาเนี่ยวิธีที่ห้าคือวิธีการใช้ภูมิคุ้มกันบำบัด โดยวิธีนี้จะไปกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายครับให้ต่อสู้กับเซลล์มะเร็ง โดยจะเป็นภูมิคุ้มกันของร่างกายผู้ป่วยเองนะครับ แต่วิธีนี้หากรักษาไปแล้วเนี่ยอาจจะมีผลข้างเคียงเช่นนะครับอาจจะเกิดโรคคล้ายๆกับคนเป็นไข้หวัดใหญ่เช่นอาจจะมีอาการปวดหัวตัวร้อนหรือว่าปวดกล้ามเนื้อตามมาได้ครับเป็นต้น และวิธีที่หกนะครับวิธีสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นการรักษาแบบจำเพาะเจาะจงต่อเซลล์มะเร็ง แต่วิธีนี้เนี่ยจะรักษาได้ก็ต่อเมื่อมีการกลายพันธุ์ของยีนที่เกี่ยวข้องต่อการพัฒนาของโรคมะเร็งครับ ทางนี้เนี่ยหากโรคมะเร็งเนี่ยมีการพัฒนาและมีการแพร่กระจายไปแล้วจนสามารถพัฒนาเป็นก้อนเนื้อมะเร็งมาได้เนี่ยก็จะมีบางคนที่สามารถรักษาให้หายขาดได้กับบางคนที่ไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ทางนี้เนี่ยแพทย์ก็จะรักษาแบบประคับประคองเพื่อป้องกันผลข้างเคียงที่จะเกิดขึ้นมาได้ในอนาคตครับ
อืมใช่ค่ะพี่ทอสเพราะว่าคนไข้ที่รักษาหายแล้วนะคะก็มีโอกาสสูงที่จะเกิดภาวะแทรกซ้อนเช่นการกลับมาเป็นซ้ำการเกิดมะเร็งเมลาโนมาที่บริเวณอื่นของร่างกายและก็การเกิดมะเร็งชนิดอื่นนั่นเองค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะหากแพทย์ประเมินว่ารักษาหายแล้วแต่ว่ามีโอกาสเกิดเสี่ยงที่จะกลับมาเป็นซ้ำสูงแพทย์ก็จะต้องติดตามผลเป็นระยะระยะค่ะแล้วก็คนไข้ก็หมั่นตรวจเช็คตัวเองอยู่เสมอค่ะว่ามีความผิดปกติเกิดขึ้นกับร่างกายตนเองหรือไม่นั่นเองค่ะ
อืมแล้วอย่างนี้เนี่ยน้องนัทพอจะอธิบายวิธีการรักษาโรคมะเร็งผิวหนังเมลาโนมาให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
โรคมะเร็งผิวหนังเมลาโนมานะคะ สามารถป้องกันได้โดยการหลีกเลี่ยงสาเหตุของการทำให้ผิวหนังเกิดความเสียหายค่ะ เช่น หลีกเลี่ยงการออกไปเจอแสงแดดโดยตรงในเวลากลางวัน เพราะว่ารังสี ยู วี ในแสงแดดเนี่ยเป็นสาเหตุหลักของการเกิดโรคมะเร็งผิวหนังเมลาโนมาค่ะ หรือว่าหลีกเลี่ยงการอาบแดดและการรับแสงจากหลอดไฟ ยู วี โดยตรง เพราะว่าในอุปกรณ์พวกนี้เนี่ยมีความเข้มข้นของรังสี
อื ม
ยู วี ที่มากค่ะ เพิ่มความเสี่ยงของการเป็นมะเร็งเมลาโนมาได้ ดูแลตัวเองอย่างสม่ำเสมอ ตรวจสอบผิวหนังของตัวเองว่ามีความผิดปกติหรือไม่ หากผิดปกติควรพบแพทย์ค่ะ และหากตนเองเป็นผู้ที่มีความเสี่ยงในการเป็นโรคมะเร็งเมลาโนมา ก็ควรเข้ารับการตรวจคัดกรองโรคมะเร็งค่ะ เพื่อวางแผนการรักษาอย่างอย่างทันท่วงที
อืม
สำหรับวันนี้นะคะ อี้ก็ต้องขอฝากไว้ว่าหลบแดดเลี่ยง ยู วี หนีมะเร็งผิวหนัง วันนี้เราทั้งสามคนต้องขอตัวลาไปก่อน พบกับรายการวิทยาศาสตร์การแพทย์ก้าวไกลสู่ชุมชนในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ